เจ็บไหมแบบนี้เจ็บไหมเจ็บหรือเสียว
ในคิว
เดี๋ยวหมอจะชี้นะ ตรงไหนนะบอกนะ
ลงลงอีก
อืม
มันมันเสียวข้างใน
นี่เหรอเสียวข้างในเหรอ
มันยืนไม่อยู่อ่ะ
หลุดแล้วหมอให้กงเลย
ว่าตอนนั้นเจ็บอ่ะ
นี่ครับ โอ้โห
เพราะเฉยๆผมเคยโดนเตะอยู่
เหมือนจะโดนเตะแล้วช็อตครับ
ปกติมันมันเป็นพวกรวมของเส้นเอ็นแล้วก็เส้นกล้ามเนื้อใช่
อืม
มันเป็นศูนย์รวมใช่ครับเส้นเอ็นกล้ามเนื้อแต่มันไม่หัก มันช็อตอ่ามันช็อต
ขามันยืนแต่มันยืนไม่อยู่เลยนะครับ
อ่าอ่าเส้นเส้นอ่าตรงนั้นเลยครับ
โอ้เหมือนจะช็อตครับ
แต่ไม่หักหมอหมอหมอมาดูแล้วไม่หักไม่หัก
อืมเออมันช็อตแล้วเหมือนจะโดน
ใช่ใช่
โอ้โหนี่ฮะ
อ่ะลุกขึ้น
นะนี่ฮะ
อ่ะลุก
นี่ฮะหยุดงานด้วยจากคุณหมอฉีดสเปรย์ให้
อืมคุณหมอ ฉีดสเปรย์หน่อยครับ
โอ้นี่ฮะโดนเตะข้อพับด้วยเอานี่ฮะดูนี่ตรงเนี้ยนี่ฮะ
อ่าครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ตรงนี้เลยบุ้มเข้าไป
เท่าที่ดูไม่น่าหักครับเท่าที่ดูไม่น่าหักไม่
หักไหมฮะมี
ไม่น่าหักครับ
ไม่น่าหักก็หมอบอก
อ่าไม่หักไม่หัก
ไม่ไม่มีอะไรที่นั่นนะติดรูปอยู่ไหนเนาะครับ
ไม่มี ครับ ไม่มีครับ
แต่ว่าสาเหตุที่ที่ที่น้องล้มลงไปนั่นก็คือว่ามันโดนข้อพับใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ ตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมของเส้นเอ็นแล้วก็พวกมัดกล้ามเนื้อต่างๆก็เลย
โอ้โอ้ตรงนี้ช็อตนะครับตอนที่เขาโอ้โหนี่ซ้อมมา
อ่า
อืม
ดีด้วยวันนี้
วันนี้ก็ซ้อมมาโอเคนะ
อ่า
ครับผม
อ่าโอ้โห
ยุบไปเลย
นะฮะโอ้นี่ฮะยุบไปคุณหมอบอกว่ามันตรงตรงนี้เป็นเป็นจุดรวมที่
คล้ายๆหัวศอกเราเนี่ย
โอ
อ่าอ่า
้ ครับผม
จุดรวมเส้นเอ็นอะไรประมาณนี้ครับ
แรกครับ
เจ็บ
ตั้งแต่
เจ็บตั้งแต่ยกไหนนะเนี่ย
ยกแรกครับ
โอ้ตั้งแต่ยกแรกเลย โอ้ยกสองก็โดนโดนซ้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะนี่คือพันพยัคฆ์พันพยัคฆ์นี่สิบสองไฟท์
เหมือน
ที่ผ่านมาเนี่ย
เหมือนเหมือนมันเราเหมือนมันสะบัดแม่อาจารย์ที่สะบัดที่ขาเนี่ยมันเออแล้วมันหลุดเหมือนมันหลุดปึ๊กไป
โอ
อื้ม
ตอนนั้นเสียวไหม
เสียวมันยืนไม่อยู่
เสียวเสียวว่ามันจะหลุดใช่ไหมโอ้โหพอโดนย้ำอีกทีหนึ่งก็ไปไม่เป็นเลย โอ
มันยืนไม่อยู่
้ นี่ฮะ
เอ๊ะหมอขอดูอีกทีนึง
เสียวมอง
เอาคุณหมอดูอีกทีหนึ่ง
ยืนยืนให้หมอดูมามายืนให้หมอดู
โอ้โหช็อตแล้วโอ้โห
เอาขานี้ขึ้น
ดูครับ
ดูฮะ
โอเคแบบนี้ไม่หักแน่นอน
คุณหมอแบบนี้นี่ต้องรักษาใช้เวลาเท่าไหร่ครับคุณหมอ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการชกยังไงฮะ
ใช้เวลานานไหมครับ
อ่าถ้าถ้าหมอดูดูด้วยตาเปล่านะหมอคิดว่าเป็นตรงเนี้ยสองอาทิตย์
อ๋อสอง
ไม่มีไม่น่าจะไม่น่าจะมีอะไรครับ
อ่
อืม
ดูด้วยตาเปล่า
า แต่แต่
อ่าโอเค
คือพักสองอาทิตย์ได้ซ้อมได้อ๋อโอเคครับ
ครับครับ ครับ
พร้อมต่อได้เลย
อ่ะพันพยัคฆ์อ่ะอ่ะ ตกลงไฟต์นี้ก็ยัง
ยังหาใช่
แก้เกิดไม่ได้นะ
ใช่ครับ
โอ้โห เนี่ยน้องแพ้มากี่ไฟต์ละ
สิบสามครับ
สิบสามไฟต์กับแพ้ไฟต์นี้นะครับผมกะตั้งใจกะจะแจ้งเกิดตั้งแต่รอบเนินแล้วนะ หลายไฟต์แล้ว แต่ว่ามันเกิดเกิดไม่ได้ทั้งทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความรู้สึกนี่ผมต้องถามว่าท้อแค่ไหนนะ แต่ความรู้สึกเอาเป็นว่าจะสู้ต่อยังไงบ้างนี้ดีกว่าดีกว่า
ก็จะจะต่อยจนกว่าจะชนะนี่ครับอ่าจะอาจจะนี่อาจจะไปภูทรก่อนก็ได้ครับ
เออ อืม
ไปทำให้เรามีกำลังใจหน่อย
ครับไอ้ที่เราสู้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 มาสิบสองไฟสิบสามไฟต์กับไฟต์นี้น่ะ
อ่า
เราสู้เพราะอะไรยังไงบ้าง
เพราะครอบครัวลูกยังน้อยครับ
ลูกกี่ขอโทษนะกี่คนละ
สามครับ
สามคนโอ้ลูกสามคนละลูกอายุ อายุอายุเล็กเท่าไหร่
สี่ขวบครับ
สี่ขวบนะฮะนี่คือสู้เพื่อลูกเลยสามคน
อืม
ร่างกายโอเคไหม
ร่างกายก็ไม่มีปัญหาครับแต่
เออเออ
แต่เหมือนมันมันอะไร
แต่มันเหมือนกับว่ามันอย่างว่านะมันโดนเตะข้อพับจริงๆอะนะ
ใช่ครับ
โอ้โหเอาละครับอ่ะฝากแฟนมวยติดตามหน่อยไหนๆก็สู้ด้วยกันเห็นไหมสู้ด้วยกันเห็นไหมเอ้า
เอ่อ เอ่อผมไม่มีคำแก้ตัวใดๆครับ ก็ดีใจกับน้องนะครับที่เอ่อขึ้นทางสำเร็จแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมสู้เต็มที่แล้วครับ
เอาละครับไฟสิบสี่สิบห้าน้องสู้ต่อนะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับพันธ์พยัคฆ์ ส.สมหมายนะ
ครับ
ครับผม
คู่ต่อไปครับ
เข้าไป